อย่าหาสาระนะครับคลิปนี้คลิปนี้ไม่มีสาระนะครับ ตอนนี้นะครับก็ว่าจะไปรับประทานอาหารกันก่อนไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวนิด ของโปเต้จังอะไร
แล้วมาม่าครับ
มาม่าครับ ภูหินกองครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาแวะพักรถกันที่ ภูหินกองนะครับบรรยากาศด้านหน้านะครับ สวยมาก ลมค่อนข้างที่จะแรงนะครับสังเกตจากของโปเต้นะครับ วิธีนั่งรถขึ้นภูเรือกันว่าลมแห้งมันเป็นไปตะขึ้นดอก ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงกันที่อำเภอภูเรือกันแล้วเรามาแวะพักรถ ไงโปเต้
ครับ ลมครับเหมือนฝนจะตก
วันนี้ก็ค่อนข้างลมที่จะแรงนะครับ ก็มาวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ได้ข่าวว่าพายุจะเข้าพอดีเราก็มาถูกวันพอดี ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะถึงทางแยกนะครับที่เขาบอกว่าถ้า จี พี เอส เขาพามาทางนี้พยายามให้เลี่ยงเพราะเขาไม่อยากนะให้ดูป้ายนะครับผม อันตรายจากทางลาดชันสูงนะครับผู้ขับขี่ไม่ชำนาญเส้นทางโปรดใช้เส้นทางอื่นนะครับ โอเคผมก็ไม่เคยไปนี่เป็นครั้งแรกครับผมนะครับก็เท่าที่ดูจากรายการ Viewfinder นะครับก็รู้สึกว่าจะชันอยู่พอสมควรเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง รถด้านหน้า มันลงสปอร์ตมากตีสามแล้ว
นี่ผมถ่ายรูปเห็นไหม
มีปัญหา
ขอจอดไทยห้องกับจอด
อือฮะ
ขึ้นได้ปะล่ะ
ฮะ
จอดข้างล่างครับ
จะทั้งหลัง และแล้วเราก็ มาถึงกันที่ จุดชมวิวนะครับผม เส้นทางท่าลี่ภูเรือภูเรือท่าลี่ ด้านหน้าเราก็จะเป็น ที่พักรถ เป็นจุดชมวิวนะครับ ว้าว บรรยากาศด้านหน้า <laughs> สวยมาก โอ้โห โอเคตอนนี้นะครับเราก็ จะ ออกจาก จุดพักรถนะครับจุดชมวิวนะครับ ก็จะลงไป ทางลาดชันแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าจะเป็นยังไง ว้าวชันมากนะครับต้องบอกเลย ในวิดีโออาจจะดูไม่ชันนะครับแต่ของจริงชันมากนะครับ หลังจากที่ ผมทำธุระที่บ้านท่าลี่เรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไป อำเภอเชียงคานนะครับผมเส้นทางนี้นะครับต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยมีรถวิ่งนะครับตอนกลางคืน ขนาดว่าตอนนี้เวลาห้าโมง สิบเอ็ดนาทีนะครับก็ มีรถผมคันเดียวนะครับที่วิ่งในเส้นทางนี้เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่เห็นรถใครอาจจะมีนั่นแหละแต่ว่า มันน้อย เพราะตอนนี้ทั้งทั้งที่วิ่งมาเนี่ยก็คือวิ่งมาคันเดียวรถสวนก็ยังไม่มีสักคัน แต่เหมือนจะเห็นแวบๆนะครับโอ้มอไซค์อ๋อเจ้าถิ่นอันนี้อันนี้เจ้าถิ่นนะครับเจ้าถิ่น
มอไซค์
โอ้อันนี้เจ้าถิ่น
A few moments later.
โอเคตอนนี้เราก็มาถึงที่จอดรถแล้วนะครับผมก็ว่าจะเข้าที่พัก ที่พักก็น่าจะอยู่ไม่ไกลเดี๋ยวเราเดินไปกันโอเค
ใช่ครับ
โอเค
สวัสดีค่ะพี่จองไว้ใช่ไหม
สวัสดีครับ ใช่ครับผม
ค่ะเชิญค่ะ
ลูกค้าเยอะไหมครับวันนี้
ไม่เยอะค่ะมีแค่ลูกค้าสองห้อง
อืมผมไปไหนก็จะชอบจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
วันนี้เงียบมากเลยค่ะโล
เงียบมากใช่ไหมครับ
เงียบมาก
แล้วโอเคครับมาถึงแล้วนะครับบ้านสุพิชยา
คูปองอาหารอาหารเช้า
ได้สี่ท่านเนาะ
<laughs> มาสามใช่ปกติก็ให้สามห้องนะคะ
มาสามงั้น ได้งั้นผมก็คนเดียวเลยสี่ใบ
ได้อะ <laughs> เดี๋ยวคุณพี่เซ็นตรงนี้ให้หนูหน่อยนะคะ ค่ะเซ็นตรงนี้
นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ว้าว บรรยากาศหน้าห้อง หน้าระเบียงห้องนะครับบรรยากาศ มีที่นั่งให้เรียบร้อย นี่นะครับห้องผมส่วนนั้นจะเป็นห้องโปเต้นะครับ
A few moments later.
ตอนนี้ก็ กำลังจะพากันไปเดินถนนคนเดินนะครับ โปเต้แต่งตัวซะหล่อเลยวันนี้ <laughs> โปเต้บอกหล่ออยู่แล้ว วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ
ไม่ค่อยมีคน
ไม่ค่อยมีคนนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ด้วยนะครับ ก็ อาจจะเงียบๆไม่ค่อยได้มีคนสักเท่าไหร่ ค่อนข้างที่จะโล่งเลยต้องบอกก่อน <laughs> บางร้านก็ไม่ได้เปิด เพราะว่าบางร้านก็เปิดก็จะเปิดประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ไทยโบราณนะครับ ถ้าเราเดินไปฝั่งนั้นก็คงจะไม่มีร้านหรอกนะ ใช่ไหมจ๊ะมี่
ไม่มี
เออ
มีแต่ขนม
คงจะมีโซนนี้ขึ้นไป ลูกชิ้น โรตีผีตะโขนนะครับ สามคนเหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมโปเต้ก็ยังไม่มีใคร สามทริปแล้วนะโปเต้ที่เรามาด้วยกันโปเต้ก็ยังมาคนเดียวใช่ครับ โปเต้ได้อะไรครับ
น้ำกระเจี๊ยบ
น้ำกระเจี๊ยบ สักหน่อยเราก็จะไปหาที่นั่งกินกันนะครับ แถวๆนี้แหละแถวๆชายโขง
Eight hours later.
เสิร์ฟเป็นเซตคู่นะคะ มีข้าวต้มกับไข่กระทะให้
ได้ครับผมโอเคครับอันนี้ใบอันนี้ครับ เมื่อกี้โปเต้อ่าโปเต้ ดื่มน้ำเย็นนะครับชงชงเป็นน้ำเย็นนะครับ
เพราะว่ายัง
พอดีเพิ่งจะเสียบปลั๊กนะครับ ดีอยู่มีโปเต้ลองให้ละ รอดตัวไปเรา กินด้านนอกเลยก็ได้ครับ